Welcome back to Muay Hardcore. Ladies and gentlemen, this evening we've already had two exciting bouts. Let's head straight into number 3, another female bout, this time at 49 kilograms between France and Thailand. Our first fighter here, she is from the blue corner. Please put your hands together for Saba Sukui from France.
มันกันต่อเลยครับกับมวยหญิงคู่ที่ 3 วันนี้ครับพิกัด 49 กิโลกรัมครับ เจ้าของฉายาบาร์บี้สายโหดครับซาบ้าเชอร์กุย จากประเทศฝรั่งเศสวัย 16 ปีครับสูง 167 เซนติเมตรนี่ก็อีกคนหนึ่งครับสายโหดตัวจริงครับ พบคุณแมทธิวดีเลยครับ
And her opponent fighting out of the red corner from Thailand, Nancy Mokochoy Yala.
เป็นนักสู้จากกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ แต่ไปเรียนที่ม.การกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดยะลาครับ นี่คือแนนซี่ครับสุกัญญาพรหมเพชรนะครับ สาววัย 24 ปี 163พบแมทธิวดีนครับ
Both of these fighters weighed in at 49 kilograms here. And standing here once again in the blue corner, ready for action. This fighter is 16 years of old, 167 centimeters tall, with a record of 22 fights, 13 wins, representing France. Please put your hands together for Saba Sekui. และนักชกจากมุมแดงครับ จากสุราษฎร์ธานีประเทศไทย อายุ 24 ปีสูง 163 เซนติเมตร นักชกคนนี้ชกมาแล้ว 31 ไฟต์ชนะ 21 ครั้ง ขอเสียงปรบมือให้แนนซี่ มากชยาลา from Thailand และกรรมการของคู่นี้คุณสุภัทราเข้มทองคำ
ชกให้เต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาไม่ทำผิดกติกาโชคดี
เป็นสุภาพสตรี3คนที่สวยกันคนละมุมนะครับ สวยคมๆแบบปักใต้กาญจนดิษฐ์ก็ต้องยกให้แนนซี่ครับ สวยแบบตุ๊กตาก็ต้องยกให้ เชอกุยครับ ดีกันคนละทรงครับ สวยแข็งแกร่งก็ต้องยกให้น้องพีทครับกรรมการครับสุภัตราเข็มทองคำ
คู่ที่แล้วนะครับทางด้านของเพชรรัตน์นี่จบแค่ยก 2 ครับ มาดูคู่นี้กันต่อเลยครับเอาใจลุ้นเอาใจเชียร์แนนซี่มกชยะลากันครับ
เคยมาหายใจครั้งหนึ่งแล้วครับทางด้านของแนนซี่ โอ้วันนี้เจอกระดูกชิ้นเบอร์เลอร์เลยครับ เชอกุยนี่แค่16นะครับแต่ว่าดุดันนะครับอีกคนหนึ่ง ในทีมงานของสิงห์ป่าตองของโปรโมเตอร์ของเรานี่นะครับ สมนึกพัฒบุรี วงนอกนี่ต้องบอกว่าแนนซี่กินขาดครับ แต่เดี๋ยวดูลูกตื้อของเชอกุยนะครับ ไม่เคยยิ้มครับเชอกุยอยู่บนเวที หน้าตานี่บล็อกเดียวทรงเดียวกับพี่ระเขาทรายเลยครับ ไม่มีรอยยิ้ม อยู่บนเวทีดูครับ แนนซี่นี่สวยงามนะครับอาวุธมวยไทย สาวสุราษฎร์กาญจนดิษฐ์
เจ้าของฉายาบาร์บี้สายโหดเลยครับทางด้านของซาบ้าเชอกุยครับ
ครับ
หน้านิ่งๆหน้าตาน่ารักน่ารักนี่เลยครับโอ้แต่ดูลีลาการชกเลยครับ ประเภทหมูประเภทโหดเอาละครับมาแล้วครับถ้ามาเป็นชุดนะครับทางด้านของซาบ้า
นี่ต้องเรียนย้ำแฟนๆว่าคนนี้ทั้งสองคนนี้เป็นมวยนะครับ ไม่ได้นึกเอาจับเอาสาวสวยสาวเท่ๆมาต่อยกันนะครับ รายการนี้ของจริงนะครับ ดูทักษะนี่ครับแม่
โอ้โห
ครับ เตะไปกาดตกหน้าเชิดหน้าลอยก็จะโดนสวนแบบนี้นะครับมวยไทย นอกจากจะสู้กับตัวเองแล้วต้องสู้กับคู่ต่อสู้ด้วยครับ
เอาละครับเริ่มเดินเบียดนะครับซาบ้าเชอกุยตามสไตล์ของเธอครับ สวนหมัดโอ้โห โดนเข้าไปยังเฉยๆครับแนนซี่
ต้องใช้ความไวให้เป็นประโยชน์ครับแนนซี่ ขณะที่เชอกุยนั้นมาประเภทไปข้างหน้าอย่างเดียวอยู่แล้วครับ นี่ยังเดินช้าอยู่นะครับ โอ้ยมาแล้วครับแข้งขวา
แต่โดนเข้าไปทางด้านของแนนซี่สะอึกเหมือนกันครับแข้งขวาเมื่อสักครู่ คือลูกนี้ไม่โดน ค่อยๆเดินเบียดเข้าไปครับ ซาบาเชอกุย โอ้โหเจอหมัดครับหมัดของซาบา
ได้ดูครับวงในนี่แม่แอนตัวแดะตัวไว้เลยครับ ตีได้ตีไปครับไม่ตกอกตกใจครับ
นี่แข้งขวาสวยครับ ยังพลิ้วอยู่ครับยกแรกของแนนซี่ โอ้โหที่หมัดขวาครับลูกนี้เต็มหน้า วันนี้มาแบบฝีมือครับโอ้โหบวกหมัดกัน ผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่หนึ่ง กลับมาชมกันต่อนะครับ กับคู่ที่3วันนี้ครับแนนซี่มกชยะลากับซาบาเชอกุยจากฝรั่งเศส ดูครับหน้าตาสดใสจริงๆครับซาบาเชกุยจากฝรั่งเศส
ไม่เคยเห็นเธอยิ้มเลยนะครับจากหน้าเชอกุย แม่บรรยายมวยมาหลายไฟครับหน้าทรงนี้ตลอดครับดูครับ แพ้ชนะไม่ค่อยมีรอยยิ้มครับจากใบหน้าของเชอกุยแต่ว่าเป็นมวยที่ต่อย ดุแล้วดุดันครับเดินตลอด3ยก ขณะที่แนนซี่นั้นจังหวะฝีมือครบเครื่องครับ ลูกพละบดีคนนึงครับจากยะลาครับ โอ้โหแข้งขวาดอกนี้ ไปสถานทั้งล่างครับพยายามจะหักล้มแต่ไม่ล้มครับ
ลูกนี้ครับโอ้โหสวนหมัดขวาสวยครับเต็มเต็มหน้าแต่ว่าโอ้โหนิ่งจริงๆครับซาบ้า
เดินหน้ากันต่อไปครับยกที่2ครับ สาวจากกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสาวคนนี้ แนนซี่
เดินเร็วนะครับยกนี้สำหรับซาบ้าเชอกุยครับ แข้งขวาสวนครับโอ้โหแต่ดูครับเกี่ยวแล้วก็ต่อยสวน
แม่เตะแล้วต้องเดินหน้านะครับแนนซี่ เตะแล้วถอยเตะแล้วถอยหลังนี่แม่ น้ำหนักมันจะเบาลงเบาลงครับ อาวุธสวยงามครับแนนซี่นี่ลีลาสวยครับ แรงปะทะลูกเสียดสีนะครับชาวไทยส่วนใหญ่จะเป็นรองนะครับ
แม่ยังต่อยไม่โดนครับ ดึงหนีครับทางด้านของแนนซี่
นี่ครับสวยครับนี่ครับ
โอ้โห
ถ้าเล่นจังหวะก็ต้องเล่นอย่างนี้นะครับ เชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คงจะชมจะเชียร์ลูกหลานของท่านแหละครับเอาครับเชือกุยเดินลุยแล้ว ตัดลำตัวแล้วครับดูครับเดินตัดลำตัวแล้วนะครับ
แม่ยังพลิ้วครับทางด้านของแนนซี่นะครับกรรมการต้องบอกต้องเดินบ้างครับ ถอยอย่างนี้ไม่ดีแน่ สวนหมัดยังไม่โดน ดึงหลบครับต้องออกอาวุธบ้างนะครับแนนซี่ หลบอย่างเดียวไม่มีแต้มครับ
แม่เชอกุยนี่แกไม่สนครับ ดูครับสายแย่ไปเรื่อยเอาครับ
เตะต้นขาครับซาบ้า ว่ายังไงครับแนนซี่คืนแข้งขวาสวย
โอ้ยเจอแล้วครับเจอขวาเจอเข่าเข้าไป
เตะขวาหลุดครับโอ้โหแนนซี่คืนไม่โดน
แม่ดึงจังหวะนั้นสวยแล้วครับแนนซี่แต่ว่าคืนไม่แม่นนะครับ ถ้าจะเป็นมวยเชิงจังหวะสองต้องแม่นกว่านี้ครับ ทำแล้วต้องทำให้เห็นครับแนนซี่ แม่เชือกุยก็จั่วลมเยอะครับจังหวะ เร็วจริงๆครับแนนซี่
อ้าวแล้วครับได้แข้งซ้ายอ้าวได้ขวาคืนครับแนนซี่ ซ้ายมาขวาคืน
ดึงศอกกลับนี่ครับ
ศอกกลับโอ้โห
ดูมวยหญิงครับ โชว์ศอกกลับฮิรันม้วนแผ่นดินเลยครับ เดินเร็วแล้วครับแนนซี่แม่โมโหแล้วครับ เริ่มจะเดินเร็วขึ้นแล้วอ้าว
โอ้แทบจะวิ่งเข้าหาแล้วครับตอนนี้ซาบ้าเชอกุย ยังถอยด้วยครับเด้งหน้าเด้งหลังครับทางด้านแนนซี่จิ้มลำตัวไปทีหนึ่งโอ้โหเจอหมัดขวาสวน กระเด็นออกไปเลยครับลูกนี้
แม่คืนจังหวะ2นี่สวยอยู่แล้วแต่ว่าต้องให้แม่นกว่านี้ครับแนนซี่ครับ จะได้เห็นจะๆนะครับ โอ้โหบีบหัวใจจริงๆครับแต่ละยกแต่ละเกม พักให้น้ำครับ
โอ้โหยก2ที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าทุกรสชาติครับ ทั้งบูทั้งบุญครับนี่ครับฝ่ายบุญต้องคนนี้ครับ แนนซี่มกชยะลาครับรอออกจังหวะ2สวยๆ
ยก2ทำดีขึ้นนะครับขณะที่คนนี้ชาคุยแม่ เริ่มจะหลงหลุดหลุดนิดหน่อยครับแต่ว่ายังได้เปรียบลูกเดินนะลูกเปิดเกมครับ ไปดูภาพช้าครับผลงานจั่วหลุดวางแข้งครับเตะขวาต่อยขวาไม้คู่ จังหวะ2นั้นสวยครับแนนซี่นี่ครับ แต่ว่าน้ำหนักทิศทางดูจะแม่ยังไม่หนักพอครับ ลูกนี้จั่วหมัดแล้วดึงมาเสียบครับทางด้านของเชอกุย วางหลุดแล้วก็วางแข้งคืนครับมา ทำได้ดีทีเดียวครับ ลูกถีบหน้าอกครับเตะซ้ายคืน ดูครับศอกกับหิรันม้วนแผ่นดินมาห่างตัวไปนิดนึงครับ ได้ลุ้นเลยครับคู่นี้ ดีกันคนละยกครับพูดง่ายๆยกนี้ถ้าเป็นภาษากีฬาก็ต้องชิงดำนะครับ
ยังยิ้มหวานนะครับทางด้านของแนนซี่มกชยะลา แต่คนนี้ไม่ยอมยิ้มหวานแล้วครับซาบ้าเชอกุยครับ เดินลุยเข้ามาเจอลูกถีบของแนนซี่ แต่ต้นน้ำยังพลิ้วครับ โอ้โหบวกคนละหมัด
โอ้ยบวกกันครับแม่โดนขวาเต็มๆของเชอกุยครับแนนซี่ ครับแนนซี่ไม่สนแล้ว เดินเกียร์ดันเต็มหน้าเต็มที่แล้วแนนซี่ว่าไง แนนซี่โดนศอกเอ้าไปจะดันออกไปครับ
นอกในนี้เอาหมดนะครับตอนนี้ครับทางด้านของซาบ้าเชอกุยเข้าไปเจอแข้งขวาแนนซี่ ลูกถีบครับโอ้โห
มาสังเวียนนี้อาวุธล้วนๆนะครับ ประเภทสายพลิ้ว เหลี่ยมตัวทรงมวยนี่ไม่มีประโยชน์นะครับ
โอ้โหหมัดขวาครับลูกนี้สวยครับ
ครับเน้นการออกอาวุธล้วนๆเอาได้แล้วก็ต้องทำให้เห็นครับ
แม่เจอหมัดของแนนซี่เข้าไปครับจัดจ่าครับยกนี้
โอ้ยโดนปากคอนี่เปิดไปแล้วครับโอ้ยสวยครับแนนซี่ แม่เชอกุยโดนหนักครับ โอ้ยมีปัญหาหรือเปล่าครับเชอกุยเกิดอะไรขึ้นครับ หน้าตาเหมือนจะร้องไห้แล้วครับ หงุดหงิดตัวเองครับเอาคืนเอาคืนครับโอ้โหเอาครับเชอกุยโมโหแล้ว หงุดหงิดตัวเองครับเชอกุยทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้โหยั่วตัวเองครับ เหมือนไม่พอใจตัวเองครับหน้าตาของเชอกุย
โอ้พลิกไปพลิกมาจริงๆครับคู่นี้โอ้โหหมัดขวาครับ
โอ้ ยโดนขวาครับเอาครับวิ่งเข้าใส่แล้วครับเชอกุยควบแล้ว อ้าวโดนแล้วครับแนนซี่แนนซี่โดนแล้ว โอ้โห นี่คือ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุครับ ผู้หญิงสายเลือดใหม่ของช่อง8ครับมันต้องอย่างนี้ของจริงวัดกันเลยครับ
โอ้โหดวลกันไปดวลกันมาครับคู่นี้เหลือเชื่อจริงๆครับ
โอ้โหไม่มีอะไรมันกว่ามวยหญิงช่อง8แล้วครับดูแนนซี่โดนเชอกุยสวนคนละทีอ้าว นี่หญิงของแท้นักมวยของจริงครับ เกมการต่อสู้ไร้เกมการพนันที่สนุกตื่นเต้นที่สุด ในรอบของมวย3ยกโอ้โห เชอกุยโมโหตัวเองและทำได้ดีครับชุดนี้ โอ้ยเหมือนจะอึดอัดปากแตกหรือเปล่าครับเชอกุย
แต่อย่างว่าครับโดนหมัดของแนนซี่เข้าไปครับตอนนี้ปากคอแตกแล้วครับอ้าวสวนไปคนละหมัด
แล้วหน้าตาเหมือนจะร้องไห้นะครับเชอกุย อึดอัดอะไรหรือเปล่าครับเจอจังหวะแนนซี่เข้าไป แนนซี่เองก็หน้าแดงกล่ำเลยนะครับ
อ้าวจิ้มลำตัวได้ครับซาบาเชกุย
โอ้ โห คู่ขี้เหลือเกินครับมวยแบบนี้ มีออก เป็นไปได้3หน้าเลยครับแพ้ชนะเสมอนี่ดูแล้วไม่ห่างนะครับ เอาครับได้กันคนละอย่างดูสิครับโอ้โหต่างคนต่างโดน สุดยอดจริงๆครับ
แลกกันคนละหมัดครับโอ้โหแนนซี่ก็ปากเขียวครับตอนนี้โอ้โห
แพ้ชนะไม่รู้แพ้ชนะไม่รู้ครับ น่าจะมีภาค2ภาค3ครับ โอ้โหสุดมันครับ สุดมันจริงๆครับ โอ้ยเลือดกำเดาทะลักเหมือนกันครับแนนซี่ อาวุธสวยครับโอ้โหเบ้าตรงเบ้าตานี่แดงกล่ำแล้วครับ เป็นเรื่องธรรมชาติครับนี่เป็นนักมวยอาชีพจริงๆนะครับ
เอาละครับไปชมภาพช้านี่ครับจังหวะบวกกันคนละหมัดครับต้องเข้าก่อนเลยครับทางด้านของแนนซี่ นี่ครับฟันศอกเข้าหน้าของซาบ้า รวบมาครับพยายามปักศอกโอ้โหดูครับตีแหลกนะครับวันนี้ซาบ้าเชกุย
โอ้โหต้องบอกว่าสุดระทึกจริงๆครับโอ้โหเกมการต่อสู้ ไม่มีอะไรมันไปยิ่งกว่านี้แล้วครับ แม่ถ้าผู้บรรยายอยู่ในเวทีได้เรียนสิงผู้บรรยายนี่อยากจะขอเสียงปรบมือดังๆทั้งคู่ครับ แต่นี่ผู้ชมในเวทีไม่ได้ยินเสียงผู้บรรยายครับรวมถึงนักมวยด้วยครับดูจังหวะรัวๆครับ โอ้โหหงุดหงิดตัวเองนี่เหมือนจะร้องไห้นะครับ เหมือนกับผิดหวังตัวเองแล้วหลังจากนั้นครับวิ่งเข้าใส่เลยครับเชอคุย โอ้โหดูครับหน้าตาเหมือนคนจะร้องไห้ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ทำได้ดีนะครับ แล้วจังหวะบวกซัดเอาแนนซี่นี่แม่หน้าหงิดหน้าหงายครับนี่เปี้ยงเข้าไปครับ โอ้ปากคอนี่แตกทั้งคู่เลยครับ เอาละครับถ้าพร้อมแล้วพบแมทธิวดีนไปลุ้นพร้อมๆกันครับออกหน้าไหนครับ แนนซี่หรือเชอกุยเชิญครับ
Please put your hands together for both of our fighters here. What a fight! Three rounds of exciting Muay Thai action here in fight number 3, and we have a winner by way of split decision. กรรมการท่านแรกครับให้คะแนน 29 ต่อ 29 ครับ กรรมการท่านที่ 2 และท่านที่ 3 ให้คะแนน 29 ต่อ 28 For our winner from the blue corner, France, Saba Sagui ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณแนนซี่มกช.